อึ้งหนักไม่ห่วงสวยแม้เป็นนางเอกช่องดัง เปิดบ้านญาญ่า-อุรัสยากลายเป็นคู่รักใช้ชีวิตติดดิน ยืนโหนรถเมล์กลับบ้าน มีโมเมนต์น่ารักน่ารักออกมาให้แฟนคลับได้อมยิ้มกันอย่างต่อเนื่องสำหรับญาญ่า-อุรัสยา เสปอร์บันด์ นางเอกซุปตาขวัญใจแฟนๆทั่วทั้งประเทศ ได้มีการโพสต์ภาพถ่ายสุดน่ารัก ในมุมที่ใครหลายคนไม่เคยเห็นมาก่อน ขณะเธอกำลังยืนโหนรถเมล์ชิลๆแถมยังส่งยิ้มหวานพร้อมเขียนแคปชั่นวันนี้รถติดมาก เดินทางกลับบ้านปลอดภัยนะคะ ฝากความห่วงใยไปยังแฟนๆ ซึ่งงานนี้หนุ่มหล่อคนสนิทณเดชน์ คูกิมิยะพระเอกคู่จิ้นที่เพิ่งจะเปิดอินสตาแกรมเป็นของตัวเอง ก็ไม่พลาดที่จะเข้ามาหยอดคอมเมนต์หวานเวอร์ตามสไตล์ด้วยการแซวสาวญาญ่าว่าสายไหนครับจะโบก ซึ่งภายหลังนางเอกสาวก็ออกมาตอบกลับแบบพลิกยิ่งกว่าว่าสายหัวใจค่ะ เล่นเอาบรรดาแฟนคลับถึงกับฟินจิกหมอนไปกับความน่ารักของทั้งคู่ตามๆกัน เรียกได้ว่างานนี้นอกจากจะได้ฟินไปกับมุมน่ารักของสาวญาญ่าแล้ว ยังได้ฟินคูณ2ไปกับความหวานจากหนุ่มณเดชน์อีกด้วย คุ้มสุดคุ้มจริงๆจ้า เป็นนางเอกซุปตาขวัญใจของใครหลายๆคนสำหรับญาญ่า-อุรัสยา เสปอร์บันด์ หวานใจของพระเอกซุปตาณเดชน์ คูกิมิยะสำหรับสาวญาญ่าแล้ว เรื่องความสวยความน่ารักก็ถือว่ายืนหนึ่งแบบสุดๆ เพราะด้วยใบหน้าที่สวยหวาน แถมเรื่องการแสดงยังตีบทแตก นอกจากเรื่องความสวยแล้ว เรื่องหุ่นของญาญ่าก็ไม่เป็นรองใคร เพราะเป็นที่ทราบกันดีว่าเธอคนนี้รักในการออกกำลังกาย โดยล่าสุดในอินสตาแกรมของญาญ่าได้มีแฟนคลับเข้ามาแท็กภาพมาหา ในขณะที่ญาญ่ากำลังซ้อนมอเตอร์ไซค์ไปที่ไหนสักแห่ง ซึ่งชาวเน็ตหลายๆคนต่างชื่นชมว่าเธอคนนี้เป็นนางฟ้าที่ติดดินตัวจริงเสียงจริง